สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องเกิดใหม่มาเพื่อร้าย เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ 22 เนื่องจากวุ่นวายอยู่ครึ่งคืน ทำให้อาวหรานกับจิงฝานตื่นสาย ตอนที่ตื่นขึ้นมา แสงอาทิตย์ก็ลอดเข้าหน้าต่างมาแล้ว ส่องแสงไปทั่วห้อง สว่างไสวเป็นอย่างยิ่ง ชีวิตย้อนยุคเช่นนี้ต่างกับชีวิตในยุคปัจจุบันมาก เสียงที่ลอดเข้ามาในยามเช้าไม่ใช่เสียงรถราที่เอะอะโวยวาย แต่เป็นเสียงนกร้องไพเราะเสนาะหู บางครั้งก็ได้ยินเสียงตะโกนลากยาวลอยมาเบาๆ เสียงพวกนี้ไม่ได้ทำให้คนไม่ชอบใจ แต่กลับทำให้คนรู้สึกว่าอยากนอนอยู่เช่นนี้ ฟังเสียงที่ล่องลอยมาจากที่ห่างไกลนี้ ไปตราบนานเท่านาน สิ่งนี้ทำให้อาวหรานผู้ซึ่งเมื่อวานเพิ่งจะเศร้าใจไป เขาที่รู้สึกว่าตัวเองไร้สาระเกินไป ในที่สุดก็คิดตกว่าเขาควรใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน เผชิญหน้าอย่างสง่างาม ในเมื่อมาแล้ว ก็ต้องอยู่ให้ดี ถ้าหากว่าเอาแต่นึกถึงอดีตเช่นนั้นอยู่ไปก็คงไม่มีความหมาย บิดขี้เกียจอย่างเต็มที่ อาวหรานหันศีรษะไปเห็นว่าจิงฝานเองก็ตื่นแล้ว ลืมตาเอนกายอยู่ด้านข้าง สีหน้างงงวยเล็กน้อย อาวหรานลุกขึ้นนั่งถามว่า เจ้าเป็นอะไรหรือ กำลังกังวลอะไรอยู่ เป็นนานกว่าจิงฝานจะค่อยๆยกมือขึ้น มือยาวเอื้อมปิดตาตนเอง ให้สีสันทุกอย่างถูกความมืดจากฝ่ามือบดบังไป ลำคอสั่นไหวอยู่เป็นนานถึงพูดว่า รู้สึกยาวนานเหมือนผ่านไปอีกชาติหนึ่ง อาวหรานมองเห็นเพียงแค่ซีกหน้าด้านล่างของเขา คมสันชัดเจน จมูกโด่งงดงาม ริมฝีปากที่เม้มเข้าหากันน้อยๆ ทั้งไม่บางและไม่หนา รูปทรงหน้ามอง เหมือนกับตัวการ์ตูน ซีในยุคปัจจุบัน แต่กลับดูจริงยิ่งกว่า ในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง อาวหรานเองยังอดยอมรับไม่ได้ว่าจิงฝานหน้าตาดีมาก หล่อที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาจากทั้งสองชาติ แน่นอนใบหน้าที่งดงามนี้ส่วนที่งดงามที่สุดนั่นก็คือดวงตาคู่นั้น ในแววตาของเขาราวกับมีมหาสมุทรผืนใหญ่ กว้างใหญ่ลึกล้ำ ดึงดูดให้คนจมดิ่งลงไป ทว่าตอนนี้เขาปิดตาทั้งคู่เอาไว้ ทั้งร่างดูราวกับว่ากำลังงุนงงทำอะไรไม่ถูก ราวกับว่าจิงฝานผู้เดียวดายในวันนั้น วันที่พวกเขา ไปกินข้าวกันที่ฮวาเลอร์ทิงปรากฏกายขึ้นมาอีกครั้ง อย่างไรเสียก็ยังเป็นเพียงแค่หนุ่มน้อยคนหนึ่ง ในใจคงมีเรื่องให้สับสนวุ่นวายมากมาย อาวหรานยื่นมือออกไปวางไว้บนมือของจิงฝาน มือนั้นสั่นน้อยๆ อาวหรานหยุดไปนิด แล้วลูบไปบนผมเขา ค่อยๆสัมผัสศีรษะเขา แย้มยิ้มพลางพูดว่า ข้าเองก็มีความรู้สึกเช่นนี้ ทั้งที่เพิ่งหลับไปคืนเดียว กลับรู้สึกเหมือนหลับไปเป็นพันปีหมื่นปี ราวกลับว่าได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ที่กินเวลายาวนานของโลกมาแล้ว พูดจบอาวหรานก็ถามอีกว่า เจ้าได้ยินเสียงนกร้องตอนรุ่งเช้าหรือไม่ ศีรษะใต้ฝ่ามือขยับขึ้นลง อาวหรานเห็นเขาตอบสนอง พูดอีกว่า อยู่ใกล้ๆหูนี่เอง สนอใส งดงามมาก ราวกับว่าทั้งโลกนี้มีเพียงแค่ตัวเอง หาที่สงบสงบเพลิดเพลินไปกับชีวิตที่สุขสงบและอิสระ อาวหรานพูดต่อไปว่า เมื่อวานข้าบอกว่าข้าคิดถึงบ้าน แต่พอเช้านี้ได้ยินเสียงนกร้องเหล่านั้น ข้าก็รู้สึกว่าพอแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราไม่อาจเปลี่ยนแปลงมันได้ แต่เราสามารถเสียดาย สามารถคิดคำนึงหวนถึงมันได้ เพียงแต่สิ่งที่กำลังพบอยู่ตอนนี้ต่างหากที่ควรไขว่คว้าเอาไว้ ยังมีสิ่งที่อยากได้ในอนาคต ก็สามารถไปทุ่มเทความพยายามกับมันได้ ครั้งนี้ จิงฝานไม่ได้ตอบกลับ มือของอาวหรานยังคงวางไว้บนศีรษะของจิงฝานเช่นเดิม คนทั้งสองเงียบไปเช่นนี้อยู่เป็นนาน นอกประตูเหมือนมีเสียงคนปะทะฝีปากกัน ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จิงฝานรีบลุกขึ้นนั่งทันใด ก้มหน้า สีหน้าถูกปกปิดอยู่ภายใต้เส้นผม นั่งเงียบอยู่เป็นนาน จู่ๆก็พูดเสียงขรึม ความทุกข์บางอย่างไม่อาจลืมได้ น้ำเสียงต่ำลึกเป็นอย่างมาก อาวหรานได้ยินไม่ชัด กำลังตั้งใจจะถาม นอกประตูกลับมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น พี่จิงฝานท่านอยู่หรือไม่ ข้าจะเข้าไปแล้วนะ ฟังเสียงแล้ว เป็นจิงฉี พี่ข้าอาจจะยังไม่ลุกก็ได้ เจ้าอย่าเพิ่งเข้าไป ยังมีจิงเซียง นี่ เจ้าอย่าผลักประตูสิ ชัดเจนว่า จิงเซียงห้ามช้าไปแล้ว จิงฉีผลักประตูเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เขายิ้มอย่างสดใส ทว่ากลับไม่คิดว่า ผลักประตูเข้ามาจะเห็นว่าอาวหรานอยู่ด้วย คนทั้งสองสวมแค่เสื้อตัวใน จิงฉีถามอย่างสงสัย คุณชายอาว ทำไมท่านก็อยู่ที่นี่ จิงเซียงเดินตามหลังมา ลากจิงฉีออกไปด้านนอก ข้าออกไปเล่าให้เจ้าฟังด้านนอก เจ้าต้องให้เวลาพี่ข้าล้างหน้าล้างตาด้วยสิ พูดจบยังไม่ลืมหันศีรษะมากำชับคนทั้งสอง นอนขี้เกียจทั้งสองท่าน รีบเตรียมตัวเข้า เลยเวลาอาหารเช้าไปแล้วนะ อาวหรานกระโดดลงจากเตียง ดูแล้วเมื่อคืนจิงเคอสองพี่น้องก็พักที่นี่ จิงฝานสวมเสื้อผ้าไปพลางอืมออกมาเสียงหนึ่ง คนทั้งสองค่อนข้างว่องไว จัดการตัวเองอย่างรวดเร็ว ตอนที่ออกไปจิงจือเพิ่งมาถึงหน้าประตูของพวกเขา ไปเถอะ ลงไปกินข้าว รอแค่พวกเจ้าสองคนแล้ว อาวหรานถามอย่างสงสัย พวกเจ้ายังไม่กินหรือ จิงจือเถลิงตามองเขาทีหนึ่ง เจ้ายังมีหน้ามาพูดอีก ทุกคนรอแค่พวกเจ้าแล้ว อาวหรานหัวเราะฮิฮิ ไม่ได้รอข้าคนเดียวเสียหน่อย จิงจือพูดด้วยความโกรธ พี่จิงฝานไม่เคยนอนตื่นสายมาก่อน สุดท้ายพอนอนห้องเดียวกับเจ้าแล้วก็ตื่นสายเลย เจ้าไม่คิดจะทบทวนตัวเองหน่อยหรือ อาวหรานสั่นศีรษะ ไม่ควรนะ ข้าให้เขาพักผ่อนให้มากหน่อย จะได้ไม่เหนื่อยล้าเกินไป ผิดด้วยหรือ จิงจือ จิงฝาน อาวหรานมาถึงด้านล่างแล้วถึงได้เข้าใจว่า อะไรที่เรียกว่าคนทั้งหมดรอพวกเจ้าอยู่ หวังฮวายเลย จิงเคอสองพี่น้อง จิงรุ่ยที่ไม่เจอกันมา2 วัน ยังมีลูกหลานตระกูลจิงคนอื่นๆอีก2-3 คน หวังฮวายเลยกำลังยิ้มอย่างอ่อนโยน สักพักให้น้องจิงรุ่ย สักพักให้น้องจิงฉี ยุ่งวุ่นวายอย่างยินดี จิงเซียงนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยสีหน้ารำคาญ พอเห็นว่าพวกจิงฝานมาแล้ว ก็รีบเก็บสีหน้า ตะโกนอย่างยินดีว่า พี่ พวกท่านมาแล้ว รีบเข้ามานั่ง หวังฮวายเลยเห็นอาวหรานมาแล้ว รีบพยักหน้าแสดงท่าทีต่อเขา ยิ้มอย่างอ่อนโยน อาวหรานก็แกล้งทำเป็นพยักหน้าไปทางเขาอย่างไม่ใส่ใจ อาหารมื้อนี้กินกันอย่างคึกครื้น บนโต๊ะอาหารมีเสียงหัวเราะไม่หยุด แต่ส่วนใหญ่ล้วนเป็นพวกจิ่งเคยที่พูด พวกอาวหรานแค่ตอบรับบ้างไม่กี่คำ ฐานะนายน้อยแห่งตระกูลหวางตะวันตก ของหวังฮวายเลยนี่ไม่ใช่เล่นๆเลย ไม่ต้องพูดถึงคนอื่น ทั้งจิงรุ่ย จิงเคอ ล้วนยิ้มแย้มให้กับเขา หวังฮวายเลยเองก็แสดงละครเก่งเสียเหลือเกิน มองดูสาวสวยทั้งหลาย ในใจเบิกบานเป็นอะย่างยิ่ง ไม่รู้ว่าคิดอะไรไร้สาระอยู่ ทว่าสีหน้ากลับแสดงออกราวกับเป็นสุภาพบุรุษผู้อ่อนโยน ทำให้จิงรุ่ยกับจิงฉียิ้มร่าเริงไปตามๆกัน เมื่ออาหารมื้อนี้จบลง อาวหรานก็ถอนหายใจออกมา กินข้าวกับคนที่มีความคิดนิสัยใจคอไปด้วยกันได้สบายใจกว่าจริงๆ พวกเขากำลังคิดจะออกไป จู่ๆจิงเคอก็ถามขึ้นว่า เราจะกลับกันเมื่อไหร่ จิงฝานยังไม่ทันตอบ จิงเคอก็พูดอีก พรุ่งนี้ได้หรือไม่ ยังมีลูกหลานบางคนยังไม่กลับมา วันนี้จะติดต่อไป ตอนค่ำพวกเรายังเที่ยวเล่นได้ อย่างไรเสียก็เป็นงานเทศกาล ปีหนึ่งมีครั้งเดียว ได้หรือไม่ จิงฝานตอบรับกลับไปอย่างเรียบเฉยว่า อืม ไปคำหนึ่ง พูดไปประโยคหนึ่งว่าตามใจ แล้วก็จากไป ตอนกลางวัน อาวร้านอยู่ตรวจโรคกับพวกเขาไปอีกหนึ่งวัน ถือโอกาสคุยกับจิงจือเรื่องวุ่นวายทั้งหลาย เกี่ยวกับตระกูลทางนั่นไปด้วย สำหรับเรื่อง จีเต้า จิงจือไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริง ถ้ามีคัมภีร์ลับเช่นนี้จริงๆ คงมีคนครองแผ่นดินไปนานแล้ว จะเป็นแบบในตอนนี้ที่ตระกูลใหญ่ทั้งหลาย หั่นแบ่งแผ่นดินใหญ่ออกเป็น 4-5 ส่วน เออาก็รบราฆ่าฟันกันแบบนี้ได้เช่นไร ยังมีตระกูลทางนั่นอีก ทำไมถึงหลบเร้นอยู่เป็นนานแล้ว เพิ่งมาลงมือกับพวกเจ้า คงไปได้ยินเรื่องไร้สาระอะไรมามากกว่า เรื่องไร้แก่นสารไม่มีมูลความจริง อาวหรานพูดว่า ไม่ว่าจริงเท็จ ข้าก็เป็นตัวปัญหาจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องไร้สาระ หรือข้อมูลที่ไม่มีมูลความจริง จะอย่างไรข้าก็ถูกหมายหัวไว้แล้ว ส่วนพวกเจ้าตอนนี้ก็ถูกข้าทำให้เดือดร้อนไปด้วยแล้ว จิงจือโกรธ เจ้าหมายความว่าอย่างไร คิดว่าตระกูลจิงของเราไม่มีที่สำหรับเจ้าแล้ว เจ้าจะโทษตัวเองเพื่ออันใด อาวหราน เจ้าเด็กนี่ อาวหราน ข้าก็แค่พูดไปตามความจริง ถ้าหากข้ากลัวว่าจะเดือดร้อนพวกเจ้า ก็คงจะหนีจากไปนานแล้ว จะมีเวลามาพูดอะไรกับเจ้าเยอะแยะ จิงจือส่งเสียง เฮิก ออกมา อาวหรานไม่สนใจเขา พูดต่อว่า จีเต้า นั้นมีอยู่จริง แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดจึงยังหาไม่พบ คัมภีร์นี้ค่อยๆหาไปก็ได้ แต่สิ่งที่ต้องระวังไว้จะลดความระมัดระวังไม่ได้ หลางฉามาหาถึงที่นี่แล้ว อีกทั้งยังมีหวังฮวายเลยนั่นอีก เป้าหมายล้วนชัดเจนอย่างยิ่ง จิงจือตบตัวแล้วถอนหายใจ ถ้าไม่ใช่เพราะเมื่อคืนได้ยินมากับหู ว่าหวังฮวายเลยพยายามทำดีกับเจ้า ข้าคงไม่กล้าเชื่อว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง อาวหรานถอนหายใจยาวยิ่งกว่า คนที่ไม่ควรเชื่อเรื่องทั้งหมดนี้น่าจะเป็นข้าถึงจะถูก เข้ามาอยู่ในโลกนิยายนี้อย่างจับต้นชนปลายไม่ถูก จิงจือก็ดูเหมือนจะหนักใจอยู่เหมือนกัน หลังฉานี่พอจะกันได้ แต่หวังฮวายเลยจะทำอย่างไร เขาต้องตามพวกเราไปที่ตระกูลจริงเป็นแน่ อีกทั้งเขายังเป็นลูกของท่านป้าเหวินเยว่อีก อาวหราน หวังฮวายเลยข้ายังสามารถหาวิธีจัดการถ่วงเวลาไว้ได้ เขาใช้ชีวิตสุขสบายจนเคยแล้ว ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม แล้วก็ไม่ค่อยฉลาด รับมือง่าย จริงจือ ก็จริง พูดจบก็บอกอีกว่า เสียแรงข้าอุตส่าห์นับเจ้าเป็นสหาย เจ้ากลับเพิ่งมาบอกข้าเอาตอนนี้ อาวหราน เจ้านับข้าเป็นสหายแล้วหรือ ข้าไม่รู้สึกถึงมันเลยจริงๆ คุยกับจิงจือมาเนิ่นนาน อาวหรานเห็นว่ายังเช้าอยู่ จึงเข้าไปดูจิงฝานตรวจโรคจับชีพจร ได้ความรู้ใหม่ๆมาไม่น้อย ตอนบ่ายพวกเขากินข้าวกันที่ร้านโอสถนี่เสียเลย ไม่ได้กลับไปที่ฮวาเลอร์ทิง และไม่ได้เรียกพวกจิงเคอ แต่เดินทางไปตำหนักเทพกันเลย วันนี้ถึงแม้จะไม่มีอินซีเหมิงมาขอพร แต่ตลอดทางก็ยังมีผู้คนเบียดเสียดเยอะแยะมากมาย เทพธิดาของตำหนักเทพออกมาทำหน้าที่ขอพร ในงานเทศกาลวันแรกแค่รอบเดียวก็พอแล้ว วันที่เหลือก็จะอยู่ในตำหนักเทพ คนที่อยากจะเคารพขอ อภรก็สามารถไปพบนางเป็นการส่วนตัวได้ ถึงแม้จะไม่มีอินซีเหมิง แต่คณะการแสดงนั้นออกมาแต่เช้า เป่าแตรร้องเพลง อยู่ริมถนน คึกครื้นเป็นอย่างยิ่ง เทียบกับการไร่รำและบทเพลงที่ดูสูงส่งของอินทรีเหมิง การแสดงของพวกเขาดูติดดินเข้าถึงได้ง่ายกว่า คนที่ขับร้องเล่นดนตรีอยู่นั้นส่วนมากก็ไม่ได้หน้าตางดงาม แต่ร่าเริงเป็นอย่างมาก มีการเล่นกับคนเดินถนนอยู่บ่อยๆ แสดงสีหน้าอลังการกว่าปกติ ดูแล้วรื่นเริงบันเทิงใจดี จิงเซียงทั้งหัวเราะทั้งกระโดดโลดเต้นไปด้วย คนโปรยดอกไม้ในคาราวานเห็นนางมีความสุข จึงโปรยดอกไม้มาบนร่างนางมากยิ่งขึ้น จิงเซียงมีความสุขมาก ตอนที่พวกเขาไปถึงใกล้บริเวณตำหนักเทพนั้น คนก็ดูเยอะขึ้นมาก ไม่ใช่แค่คน แม้แต่ดอกจินมู่ก็เยอะไปด้วย ตามลำต้นและตามกิ่งไม้มีโคมไฟประดับ ทำให้บริเวณตำหนักเทพสว่างไสวดุจกลางวัน งดงามสว่างไสว สองข้างของตำหนักเทพล้วนมีแม่น้ำอยู่ ในแม่น้ำมีเรือลอยละล่องอยู่มากมาย เงาของเรือสะท้อนลงในน้ำดูงดงามราวภาพเขียน บางครั้งก็เพิ่มจุดสีแดง สีชมพูจากเงาคนลงไป เงาคนเหล่านั้นทุกคนล้วนยิ้มอย่างงดงาม ยิ่งทำให้ทัศนียภาพนี้งดงามมากขึ้นไปอีก ในแม่น้ำมีเสียงหัวเราะพูดคุยไม่หยุด ข้างแม่น้ำยิ่งคึกคักกว่า ทั้งสองข้างมีเพิงขายของมากมาย มีทั้งอาหารเครื่องดื่มของเล่นครบทุกอย่าง ตอนนี้อาวหรานถึงได้ค้นพบว่าคนที่ชอบเล่นสนุก หัวเราะไม่ได้มีแค่จิงเซียงคนเดียว สาวน้อยทุกคน แม้กระทั่งทั่วทุกคน นะ ที่นี่ ล้วนหัวเราะสนุกสนานไม่หยุด ใบหน้าเต็มไปด้วยความสุข พวกอาวหรานตามฝูงชนเข้าไปในตำหนักเทพ เมื่อเข้ามา อาวหรานถึงได้เห็นว่าต้นดอกจินมู่ใหญ่โต สองต้นที่อยู่หน้าประตูทางเข้านั้น ไม่ได้ปลูกแยกไว้ต่างหาก แต่เอาต้นไม้สองต้นนี้เป็นประตูไปเสียเลย กิ่งก้านที่หนาแน่นกระจัดกระจายอยู่เหนือหัว คงจะมีคนสวนมาคอยดูแลตกแต่ง ต้นไม้ทั้งสองพันเข้าด้วยกัน โค้งเข้าหากัน กลายเป็นซุ้มประตู เมื่อก้าวพ้นซุ้มประตูไม้นี้เข้ามาถึงได้พบว่า หลังต้นไม้สองต้นนี้มีต้นไม่นับพันนับหมื่นทอดยาวไป พันเกี่ยวเข้าด้วยกันจนนับไม่ถ้วน เรือนทุกหลังที่นี่ทำจากไม้เป็นหลัก สร้างติดไปกับกิ่งก้านของต้นไม้ ดูงดงามไปอีกแบบ พอมองแบบนี้แล้ว ไม่เหมือนตำแหน่งเทพที่อึมครึมจริงจังแม้แต่น้อย กลับเหมือนสถานที่สุขสงบแห่งหนึ่ง อาวหรานคิดในใจว่า อาศัยอยู่ในสถานที่ที่งดงามดังภาพวาดเช่นนี้ คงทำให้จิตใจหนักแน่น น่าเชื่อถือ แตกต่างไปจากคนทั่วไป ข้างในทั้งใหญ่และไกลมาก พวกอาวหรานเข้าไปก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น บรรยากาศก็สงบขึ้นมาก อาวหรานทอดถอนใจ รู้สึกเหมือนหลุดเข้ามาในสวนของเทพเซียน ไม่ได้มาเสียเที่ยวจริงๆ จิงจือหัวเราะเยาะเขาที่ทำท่าไม่เคยพบไม่เคยเจอ เจ้าเคยเป็นเซียน เคยขึ้นสวรรค์หรืออย่างไร อาวหรานทำเป็นไม่ได้ยิน พวกเขาเดินเดินหยุดหยุดอ้อมห้องด้านหน้า เดินไปหน้าประตูเรือนด้านใน กลับเห็นว่าหน้าประตูมีคนอยู่มากมาย แต่ก็ต่อเป็นแถวยืนเรียงกันอย่างเรียบร้อย มองไล่ไปตามลำดับแถว ด้านหน้าสุดของแถวมีหญิงสาวสองนางกำลังพูดคุยกับคนที่ต่อแถวอยู่ พวกนางแต่งตัวเหมือนกัน เนื้อผ้าสีเรียบ ปักลายดอกจินมู ลักษณะเรียบง่าย ดูน้อยชิ้นแต่สวยงามมาก ชุดเช่นนี้เคยเห็นมาแล้วบริเวณด้านหน้าจวน คงเป็นชุดของคนที่ทำงานอยู่ในนี้ อาวร้านเห็นคนต่อแถวรอ เขาอดก้มหน้าลงไปถามจิงเซียงไม่ได้ เข้ามาข้างในแล้วยังต้องจ่ายเงินอีกหรือว่าเป็นการซื้อบัตรเข้าชม จิงเซียงหัวเราะฮิฮิ ส่ายหัวตอบว่า ไม่ใช่ อีกเดี๋ยวเจ้าก็จะรู้แล้ว อาวหรานดีดหน้าผากนางไปทีหนึ่ง เด็กน้อยนี่ รู้จักมีลับลมคมในแล้ว พวกเขาต่ออยู่ท้ายแถว แถวเคลื่อนที่เร็วมาก ไม่นานก็ถึงตาพวกเขาแล้ว หญิงสาวสองคนนั้นยิ้มน้อยๆ พูดว่า คุณชายกรุณายื่นมือออกมาเจ้ากะ อาวร้านหันไปถลึงตามองพวกจิงเซียง เจ้าคนพวกนี้นี่ รู้อยู่แล้วว่าเขามึนงงไม่เข้าใจอยู่ ยังจะให้เขายืนอยู่หน้าสุดอีก ยื่นมือไปให้หญิงสาวที่ใส่ชุดเรียบง่ายคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นชูนิ้วนางด้านขวาของอาวหรานขึ้นมา ใช้เข็มจิ้มเลือดออกมาหยดหนึ่ง หยดลงบนไข่มุกสีทองใส เลือดกลายเป็นเส้นซึมลึกลงไปในไข่มุก มองดูแล้วก็เหมือนกับดอกจินมู่ที่มีเส้นสีแดงผสมอยู่ภายใน ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ อาวหรานถูกทำให้งงแล้วงงอีก หญิงสาวที่ใส่ชุดเรียบง่ายคนนั้นเห็นอาวหรานทำหน้าสงสัย นางแย้มยิ้มบาง กล่าวว่า ไข่มุกเม็ดนี้หลอมมาจากดอกจินมู่ ได้รวมเลือดของคุณชายเข้าไปภายใน ก็เท่ากับได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับคุณชายแล้ว คุณชายเดินลึกเข้าไปอีก ก็จะได้พบกับแท่นวาสนา คุณชายโยนไข่มุกลงไป หากไข่มุกจมลง แสดงว่าคนที่มาขอความรักในวันนี้ ยังไม่มีคนที่เป็นพรหมลิขิตของท่าน หากไข่มุกของท่านหลอมรวมกับไข่มุกของคนอื่น เช่นนั้นท่านกับเจ้าของไข่มุกที่หลอมเข้ากับท่านคนนั้น ก็จะเป็นพรหมลิขิตของกันและกันเจ้ากะ อาวหรานตะลึงไปทันใด ยังมีอะไรแบบนี้อยู่ด้วย ที่มันหลักการอะไรกัน ไข่มุก2 เม็ดจะรวมกันได้อย่างไร พวกจิงฝานก็ถือไข่มุกกันคนละเม็ด พวกเขาพากันเดินเข้าไปด้านใน อาวหรานเล่นไข่มุกในมือคิดกลับไปกลับมา ถามด้วยความสงสัยเล็กน้อยว่า อาศัยไข่มุกแค่เม็ดเดียวก็สามารถหาเนื้อคู่ได้ จริงหรือเปล่า คงไม่ใช่แกล้งเราหรอกใช่หรือไม่ จิงเซียงทุบหลังเขา พูดอย่างจริงจังว่า ต้องจริงแน่อยู่แล้ว ทุกคนที่เคยมาขอเนื้อคู่ที่นี่จนถึงทุกวันนี้ ทุกคู่ที่ไข่มุกรวมเข้าด้วยกันก็ล้วนครองรักกัน อย่างยาวนานไปจนชั่วชีวิตทั้งสิ้น นอ อาวร้านถามอีกว่า หรือว่าชายหญิงที่นี่ต้องหาคนที่สามารถ รวมไข่มุกเข้าด้วยกันได้ให้เจอก่อนแล้วค่อยแต่งงาน เช่นนั้นถ้าหาไม่เจอไปชั่วชีวิตล่ะ จิงเซียงพูดด้วยเสียงเบาว่า ก็ไม่ใช่ทุกคน แต่คนที่สามารถหาคนที่ไข่มุกสามารถ ผสมรวมกันได้เจอก็จะได้อยู่ด้วยกันไปชั่วชีวิตจริงๆ อาวหรานรีบหัวเราะแล้วแย้งว่า เช่นนั้นคนที่ไข่มุกไม่รวมกันก็ไม่มีสักคนเลยที่มีความสุขไปชั่วชีวิต หรือคนที่หาไม่เจอก็โดดเดี่ยวไปจนแก่ จิงเซียงปากยื่น ก็ไม่ใช่หรอก อาวหรานยิ้ม หยิกจมูกนาง ก็แค่นั้น ความสุขกับไข่มุกไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย จิงเซียงปัดมือเขาออก พูดอย่างโมโหว่า เหตุใดเจ้าถึงไม่ช่างฝันเลยสักนิดนะ ต้องจริงจังขนาดนั้นเพื่ออะไร อาวหรานหัวเราะลูบหัวนาง ล้อเจ้าเล่นเท่านั้น เห็นเจ้าเถียงสู้ข้าไม่ได้ ข้าก็มีความสุข จิงเซียงโกรธมากกว่าเดิม หันไปฟ้องพี่ชายนาง ท่านพี่ จะช่วยน้องสาวท่านหรือไม่ อาวหรานรังแกข้า จิงฝานยิ้มแล้วโอบนาง ไม่เป็นไร ไม่ต้องโกรธ เจ้าแค่สาปแช่งให้ไข่มุกเขารวมเข้ากับคนที่หน้าตาอัปลักษณ์ก็ใช้ได้แล้ว จิงเซียงร่าเริงทันที ท่านพี่ ทำไมท่านกลายเป็นคนแบบนี้แล้ว อาวหราน พี่เจ้าคงเป็นพวกจิตใจโหดร้ายเป็นอย่างยิ่ง พวกเขาไม่ได้รีบร้อนไปเสี่ยงไข่มุกที่แท่นวาสนา กลับเดินช้าๆ สำรวจไปทั่วตำหนักเทพ วนไปลึกสุด ไม่มีคน มีแค่สวนดอกจินมู่ไหวไปมาในสายลม แสงไฟก่อน อ้อยลงด้วย จิงจือถามว่า ยังจะเดินเข้าไปให้ลึกกว่านี้หรือไม่ จิงฝานสายหน้าตอบว่า กลับกันเถิด พวกเขากำลังตั้งใจจะจากไป อาวหรานก็เหมือนจะได้ยินเสียงร้องให้ช่วยเบาหวิว อาวหรานหยุดอยู่ที่เดิม เงี่ยหูฟัง เดี๋ยวก่อน มีเสียงบางอย่าง จิงเซียงสีหน้าสงสัย และหยุดลงตามไปด้วย จิงจือรีบบอกว่า ไม่ต้องฟังแล้ว เป็นเสียงขอความช่วยเหลือจริงๆ อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ พูดจบก็รีบบินไปทันที พวกอาวหรานรีบตามไป ยิ่งเข้าใกล้ เสียงร้องก็ยิ่งชัดเจนขึ้น เป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเด็กสาว ดูเปราะบางไร้ทางสู้ ทำให้คนปวดใจสงสาร อาวหรานรู้ทันใด เป็นอินทรีเหมิง ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้อยู่ลึกเข้าไปอีก แทบจะไม่มีแสงไฟแล้ว มืดสนิท แค่เห็นเงาคนลางๆแล้วก็เสียงพูดที่สกปรกไม่น่าฟัง อาวหรานกับจิงจือไม่สนแล้วว่าจะแหวกหญ้าให้งูตื่น ยกกระบี่แล้วพุ่งไปทางเจ้าคนชั่วผู้นั่นเลย คนคนนั้นก็ได้ยินเสียง ถึงแม้นี่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่การตอบสนองของคนผู้นั้นก็ไม่เลวเลย ชักกระบี่ข้างลำตัวแล้วพุ่งเข้าสู้กับพวกอาวหราน ทั้งสองมีวรยุทธ์ไม่เลว แล้วยังลงมือพร้อมกันอีก คนคนนั้นจึงถูกสกัดไว้ในเวลาไม่นาน จิงจือ อยังแทงกระบี่ไปที่ขาอ่อนของคนนั้นด้วย เขาหอบหายใจ ดึงเสื้อที่กองอยู่บริเวณเอวซัดออกไปใส่ทั้งสองคนแล้วหนีไปในป่ารกทึบ กลืนหายไปกับเงาไม้อย่างรวดเร็ว ล้อมรวมไปกับความมืด ทั้งสองวิ่งตามไปเล็กน้อย ก็ทำได้แค่ยอมแพ้กลับมา เมื่อกลับมาที่เดิม จิงเซียงกำลังประคองอินซีเหมิง แม่นางคนนั้นร้องไห้อย่างทรมาน ดูน่าสงสารมาก อาวหรานพูดแค่ว่า อย่าอยู่ที่นี่ต่อไปเลย ส่งนางกลับไปเถิด ทุกคนพยักหน้า จิงเซียงพูดปลอบใจว่า เจ้าไม่ต้องร้อง ไม่เป็นไร พวกพี่ชายข้าไล่มันไปแล้ว อินซีเหมิงร้องไห้แล้วพยักหน้าไปด้วย เมื่อมาถึงที่ที่มีแสง อาวหรานถึงเพิ่งสังเกตเห็นว่า เสื้อผ้าของอินซีเหมิงถูกฉีกกระชากเป็นริ้วๆ ถึงแม้ว่าถ้าเป็นในยุคปัจจุบันจะไม่เป็นไร แต่ในยุคที่ค่อนข้างจะต้องปกปิดมิดชิดเช่นนี้ ก็ดูจะเปิดเผยมากไปจริงๆ อาวหรานมองจิงจือกับจิงฝานที่เหมือนกับท่อนไม้สองท่อน แล้วก็มองจิงเซียงที่เป็นเพียงแค่เด็กสาว จึงทำได้แค่สลัดเสื้อตัวนอกของตนเองคลุมให้อินซีเหมิง แม่นางคนนั้นเงยหน้ามองอาวหราน น้ำตานองหน้า อาวหรานหัวเราะออกมาสองเสียงอย่างกระอักกระอ่วน ดีที่การเป็นคนหน้าตาดีก็ดูจะมีข้อดีอยู่บ้าง อินซีเหมิงเช็ดน้ำตา อดทนไม่ร้องแล้ว ขอบคุณพวกเจ้า ถ้าหากไม่ได้พวกเจ้า ข้าก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี จิงเซียงรีบตอบว่า เจ้าไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ดีที่พวกเขาหูดี วรยุทธ์ก็ดี มาได้ทันเวลาพอดี อินซีเหมิงพยักหน้าแล้วก็รีบขอบคุณอีก ใบหน้าที่มีคราบน้ำตา ดูบอบบางเหมือนกิ่งหลิว ต้องลมและก็มีความเข้มแข็งปนอยู่ด้วย จิงเซียงยื่นผ้าเช็ดหน้าไปให้อินซีเหมิง พูดอีกว่า เจ้าพักอยู่ห้องไหน พวกเราไปส่ง อินซีเหมิงตอบว่า อยู่ค่อนไปทางทิศใต้ข้าจะพาพวกเจ้าไป จิงเซียงพยักหน้า ไกลหรือไม่ เจ้าไหวหรือเปล่า ให้ข้าแบกเจ้าไหมวรยุทธ์ของข้าเองก็ดีมากเช่นกันนัก อินซีเหมิงส่ายหน้า แล้วก็สะอึกสะอื้นขึ้นมาอีก ไม่เป็นไร ข้ายังไหว จิงเซียงเห็นนางยังเศร้าอยู่ รีบพูดหยอกล้อกับนาง แล้วยังเปลี่ยนเป็นทำเสียงโกรธจัดว่า เจ้าวางใจ ข้าต้องจับมันมาให้เจ้าระบายความโกรธแน่ พูดจบ ก็ถลึงตามองอาวหรานกับจิงจือ เจ้าสองคนทำไมโง่เช่นนี้ จับคนคนเดียวยังไม่ได้ จริงจือ เมื่อกี้ไม่ใช่เพิ่งชมไปว่าพวกเราวรยุทธ์ดีมากหรอกหรืออาวหราน ถูกว่าร้ายอย่างไม่เป็นธรรม ด่าจิงจือกับอาวหรานเสร็จ จิงเซียงก็ย้ายความโกรธไปที่จิงฝาน ยังมีท่านอีก ท่านเป็นพี่ชายข้านะ เป็นความภาคภูมิใจของตระกูลจิงเรา ทำไมท่า นอถึงยืนนิ่งไม่ขยับ ทำมันหนีไปจนได้ จิงฝานส่งเสียง ฮึ ออกมาเสียงหนึ่ง จับได้แล้วไม่น่าอายกว่าเดิมหรือ คำพูดนี้พูดออกมาแบบมีความหมายแฝง อินซีเหมิงร้องออกมาอีก เดิมทีก็เป็นเรื่องที่น่าอับอาย ยังถูกพูดคำว่านี้ย้ำขึ้นมาอีก คนที่เพิ่งพบเจอเรื่องน่าอายมาจะไปทนไหวได้อย่างไร อาวหรานเห็นอินซีเหมิงร้องไห้ไม่หยุด จึงทำได้เพียงพยายามแก้ต่างแทนจิงฝาน เจ้าอย่าร้องเลย ความหมายของจิงฝานคือ กลัวว่าเรื่องนี้จะเปิดเผยออกมา เดิมทีก็ไม่ใช่ความผิดเจ้า แล้วเจ้าก็ยังไม่ใช่เหยื่อที่รับเคราะห์ แต่ผู้หญิงก็จะบอบบางอยู่สักหน่อย และยังถูกวิจารณ์มากกว่า ดังนั้นตอนนี้การปกป้องเจ้าจึงสำคัญที่สุด วิธีเดียวก็คือตอนนี้อย่าเพิ่งให้คนอื่นรู้เรื่องนี้เด็ดขาด ได้ยินคำพูดนี้ อินซีเหมิงก็หยุดร้อง ค่อยๆเงยหน้ามองอาวหราน ดวงหน้าที่เลอะคราบน้ำตาปรากฏรอยยิ้มน้อยๆ รอยแรกในค่ำคืนนี้ ราวกับดอกท้อที่เบ่งบาน อาวหรานที่มีใจสงบนิ่งก็ยังอดพูดออกมาไม่ได้ว่า เวรแล้ว แม่นางคนนี้อย่าได้ชอบเขาเป็นอันขาดเชียว ไม่งั้นคงกระอักกระอ่วนแย่ เจ้าเด็กจิงฝานนี่ก็จริงๆเลย ป่วยเป็นโรคมอสองหรืออย่างไร ในนิยายต้นฉบับเขารักอินซีเหมิงมาก อีก อินซีเหมิงเป็นคนเรียบร้อย รู้ความ รู้จักหนักเบาและยังบริสุทธิ์ไร้เดียงสา และยังมีใจเดียวต่อจิงฝาน มองเขาสำคัญยิ่งกว่าชีวิตของตัวเอง ในนิยายต้นฉบับ อินซีเหมิงมีอาการเจ็บหัวใจ คล้ายๆกับโรคหัวใจ แต่ก็ไม่ใช่ ทุกครั้งที่อาการเจ็บหัวใจนางกำเริบนางจะเจ็บจนแทบทนไม่ได้ แม้แต่จิงฝานก็ยังดูไม่ออกว่าเป็นโรคอะไร จิงฝานพยายามทุ่มเทแรงกายแรงใจไปมากเพื่อรักษานาง และยังลำบากไม่น้อยด้วย ฉากนั้นเขียนไว้อย่างโศกเศร้า บรรดานักอ่านหญิงต่างก็ทยอยแสดงความคิดเห็นว่า อยากมีคนรักแบบจิงฝาน ถึงแม้สุดท้ายนักเขียนจะไม่ได้บอกชัดเจนว่าเป็นโรคอะไร เป็นได้อย่างไร แต่ก็ทำให้หลายคนซาบซึ้ง เสียน้ำตาไปไม่น้อย เอาหรานคาดว่าเจ้าว่านเฝิงคงจะดูหนังน้ำเน่ามากไป ใช้ฉากรักสุดเศร้า สร้างโรคหัวใจเวอร์ชั่นโบราณขึ้นมาหลอกคนอ่าน ตอนนี้มีจิ่งเซียงคอยพูดให้กำลังใจ แล้วยังมีอาวหรานที่คอยพูดคำปลอบใจ อินซีเหมิงตลอดทางมาก็ไม่ร้องอีกแล้ว แล้วยังหันมายิ้มให้อาวหรานกับจิงเซียงบ่อยๆ สงสารก็แต่อาวหราน ทุกครั้งที่เห็นนางยิ้ม ก็อดสถานใจไม่ได้ เหมือนระยะทางจะไม่ได้ไกลมาก พวกเขาเดินมาไม่นานก็ถึงแล้ว อินซีเหมิงจับมือจิงเซียงเสียงสั่นเครือ อ่ะ ขอบคุณพวกเจ้ามาก หากไม่ได้พวกเจ้า ข้าก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นเช่นไรบ้าง จิงเซียงแกล้งทำเป็นโกรธ คำนี้เจ้าพูดมาไม่รู้กี่รอบแล้ว ยังจะมาเกรงใจพวกเราอยู่อีก อินซีเหมิงยิ้มเล็กๆแล้วพยักหน้า จิงเซียงพูดว่า วันหน้าก็มาเที่ยวที่ตระกูลจิงบ่อยๆ ถ้าป่วยก็ไปที่ร้านโอสถตระกูลจิง หิวแล้วก็ไปฮวาเลอร์ทิง บอกชื่อข้าไปก็พอ อินซีเหมิงพยักหน้า จิงเซียง รีบกลับเข้าไปด้านในเถิด อินซีเหมิงส่งเสียงอืมออกมาเสียงหนึ่ง หันศีรษะมามองอาวหรานทีหนึ่ง พูดเสียงเบาว่า ขอบคุณเจ้ามาก และก็ขอบคุณสำหรับเสื้อนี้ด้วย อาวหรานยิ้ม ส่ายหน้าพูดว่า ไม่เป็นไรจบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ